สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีไปยังทุกหม่องทุกบ่อนกันแล้วกัน มื้อนี้นะคะ เจ๊ฟ้ามีเมนูหยังนะคะ ก็คือสิเอามาลวกให้หมากินนะคะ อันนี้นะ ผักกะเดาหมาเจ๊ฟ้านะมักกินนะคะ กะบัน กะบัน นี่ กะบัน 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 นี่ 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 กินไหมนี่ กะบันนี่ กินได้นี่ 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 เดี๋ยวลวกก่อน ลูกลวกก่อน เพิ่นมักกินนะคะ มักกินยอดผักกะเดา เดี๋ยวมันขมลูกขม เดี๋ยวลวกก่อนจ้ะ ตอนนี้เจ๊ฟ้าก็ตั้งหม้อนะคะ กำลังฟดนะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิเอาที่ว่านะคะ ลวกซะก่อนเนาะ จั่งเอาดอกเพิ่นนะคะ อันนี้เป็นดอกผักกะเดานี่ค่ะ เพิ่นมักกินค่ะ หมาเจ๊ฟ้า ก็เลยสิลวกให้เพิ่นกินนะคะ ตอนนี้เจ๊ฟ้ายังลวกอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าลวกผักกะเดาเด้อค่ะนี่ เจ๊ฟ้าลวกผักกะเดานะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ที่นี่เจ๊ฟ้าก็ลวกนะคะ สุกละนะคะ เจ๊ฟ้าจะเอาลงน้ำเย็นก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาลงน้ำเย็นก่อนค่ะ นี่เจ๊ฟ้าเอาลงน้ำเย็นนะคะ แล้วก็สิเอามาเด็ดให้กาบันเพิ่นกินค่ะ กาบันเพิ่นมักกินนะคะ แล้วก็ได้รอแป๊บหนึ่งแช่มันเย็นก่อน ลวกอันที่เหลือลงไว้ก่อนค่ะ อันนี้ลวกอันที่เหลือไว้ก่อนนะคะ นี่กะบันอะไรเนี่ยลูก กินดอกผักกระเดา แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่บักละโอ้ยมันขมได้เจ้าคือกิน โอ้โห กิ๊บอ้าวนี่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 อยู่นี่กะบันนี่กะบันอยู่นี่อยู่พี่อยู่พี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 ่ พี่กะบัน นี่อยู่นี่นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังค่ะพี่น้อง นี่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  กินดอกมันนี่กินดอกมันนี่ โอ้โหสะบัดโถกคักไทลูกก็แมงงัวว่าแมงควายไทลูกเอ้ย ว้าแซ่บบ่บักละ แซ่บบ่กะบัน กินผักกระเดาค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยค่ะ มาเจฟ้ากินผักกระเดาค่ะพี่น้องจ๋า โอ้โหพี่ลึกพี่หลามกับเพิ่นกินผักกระเดา เจฟ้าก็ลวกให้เพิ่นกินได้พี่น้องเพิ่นมากินค่ะ เขามกเข้าใจกินทกาบานเอ้ย แซ่บบ่ลูกลา กินดอกผักกระเดาจ้ะพี่น้อง อันอื่นพอบ่ได้กินเด้นะคะแต่ว่าผักกระเดานี่เพิ่นกินนะคะ นั่นเขามกเข้าใจกินแท้ลูกลา อันนี้คือเด็กชายกาบันนะจ๊ะเด็กชายกาบันลูกชายของเจฟ้านะคะ หลายคนถามว่ามี FC ถามว่าพันธุ์หยังพันธุ์ปลอมจ้ะเพียงแต่ว่าแถขนมันนะคะ ไปแถขนเพิ่นขนเพิ่นก็เลยบ่ยาวนะคะก็เลยหลายคนก็เลยบ่ฮู้จักว่าเป็นพันธุ์หยังนะคะ ค่ะบางเนี่ยค่ะเพิ่นกินผักกระเดาค่ะพี่น้องโอ้ยเขามกเข้าใจกินค่ะพี่น้องจ้า มาเจฟ้ากินผักกระเดาค่ะ กินคักกินแน่เนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ยค่ะ โอ้โห แซ่บบ่ลูกกะบันแซ่บบ่บักละ แซ่บบ่ลูกละแซ่บบ่ จะมาก้มกินคักแท้ลูกละเอ้ย กินดอกผักกระเดาจ้ะพี่น้อง ผักกระเดาเนี่ยก็เป็นยาเนาะพี่น้องเนาะมันขมนะคะ มาเจฟ้าพม่ากินค่ะพวกนี้พวกอุ้ย แซ่บบ่บักหำ บักลาแซ่บบ่ลูกลาเอ้ยกินผักกระเดาเบิ่งนะพี่น้อง กินดอกมันค่ะกินดอกผักกระเดาว่าเด้อ ญาติอีแม่กินน้ำเบิ่งได้อ เข้ามุกเข้าใจกินโอ้ยหีดกินหีดกินพี่น้องจ้า หีดกินหีดกินมึงเด้อโหปั่น ไหนหมดแล้ว ไม่เหลือเลยเหรอป้าติโทลูกหลาสมเกงเทวคำ แซ่บบ่ลูกกะบัน กะบันแซ่บบ่ผักกะเดานะแซ่บบ่กินผักกะเดานะแซ่บอยู่บ่ เบิดแล้วพ่อแล้วมากินหลายแล้ว กะบันมองกล้องหน่อยกะบันกะบันครับผม กะบันแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่พันปอมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อหลายคนที่ถามมาเจฟ้าตัดขนเพิ่นเฉยๆค่ะขนก็เลยบ่ได้ยาวนะคะอันนี้อัปเดตให้นะคะบ่ได้ไปตัดอยู่ร้านกับคุกๆคะๆน้อยๆนึงเด้อพี่น้องอดทนเบิ่งเอาจ้า ขอบคุณหลายๆกันละกันเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ มื้อนี้นะคะเป็นคลิปน้องกาบันกินผักกระเดานะจ๊ะ พันธุ์ปอมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อปอมแท้ค่ะอันนี้นะคะไม่ใช่พันธุ์ผสมนะคะ กินผักกระเดาค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยความแสบของเพิ่นกินลูกกินนะคะพูด ขอบคุณหลายๆกันละกันสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปสั้นคลิปช็อตนะคะ กาบันกินผักกระเดานะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยสำหรับหลายๆคนหลายคนที่ชมนะคะคลิปสั้นของเจฟ้าที่เอาลงให้คลิปนี้เจฟ้าขอจบไปสักก่อนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ